3.7 โวลต์เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับตัวนี้ ความจุตัวนี้ เยอะกว่าตัวนี้ประมาณเกือบ10เท่าเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้10,000มิลลิแอมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ความจุเยอะนะครับ แล้วก็ผมได้ดัดแปลงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ว่าจะทำกล่องขึ้นมาให้ สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสและเวลา พอดีพองามมาถ่ายอีกหนึ่งชิ้นงานให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อ ไม่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูชิ้นงานDIY หรือว่าดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ คือพอดีว่าพัดลมตัวนี้ผมได้สั่งซื้อมา ได้ประมาณ 2-3 ปีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ แบตเขาเริ่มเสื่อมสภาพ ลงเนาะใช้พูดง่ายๆก็ใช้ได้ไม่นานก็หมดนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยได้ทำการรื้อข้างหลังตัวนี้ออกมาแล้วก็ เอาสายไฟเขาออกมาช่องนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ดูแบตของเขาตัวนี้ นี่นะครับเพื่อนๆ จะเป็นแบต1เซลล์นะครับเพื่อนๆลิเธียมไอออนเนาะ18650นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ความจุของเขานิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆ1,200มิลลิแอมนะครับผม 3.7 โวลต์เนาะตัวนี้ใช้ได้ไม่นานและผมก็เลย จะ modify ให้เขา ผมจะเน้นความ ใช้งานนานๆทนๆเลยนะครับเพื่อนๆชาร์จครั้งหนึ่งคือใช้ทั้งวันเลยเนาะ ผมก็ว่าจะดัดแปลงใส่กล่องตัวนี้แต่พอดีว่าตัวนี้มันเล็กไปนิดนึงเพราะว่าเข้าแบตตัวนี้ไม่ได้ ผมก็เลยได้สั่งแบตตัวนี้มานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น 3.7 โวลต์เหมือนกันนะครับ 3.7 โวลต์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับตัวนี้ ความจุตัวนี้ เยอะกว่าตัวนี้ประมาณเกือบ10เท่าเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้10,000มิลลิแอมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ความจุเยอะนะครับ แล้วก็ผมได้ดัดแปลงขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ว่าจะทำกล่องขึ้นมาให้เขาเข้าไปเก็บความระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อน เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปต่อยอดได้เนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆมีพัดลมเล็กแบบนี้อยู่แล้วเนาะแต่ผมก็จะมาเปิดให้ดูว่าลมแรงเลยนะครับเพื่อน เป็นเบอร์1เบอร์2นี่นะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเอาแบตแบบนี้แบบผมก็เอาแบบเดิมก็ได้ แต่ว่า ให้หาตัวที่ความจุเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อน แล้วก็ สามารถทำเป็น2เซลล์ได้ว่าแยกออกมาอยู่มันจะอยู่ทรงนี้นะครับเพื่อนแบตของเขา แต่ว่าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวอย่างนี้ <coughs> ตัวนี้ แต่ว่าเราก็หาแบบนี้มันก็ได้ แต่ผมก็เลยไม่อยากทำอยากทำให้มัน แหวกแนว <laughs> ไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้บอกว่าใช้นานๆเป็นยาวๆเลยนะครับเพื่อนถ้าชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเนาะ เนี่ย จะทำกล่องให้เขายืนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับเย็นเลยนะครับเพื่อน เพิ่งแกะมาดูแล้วว่าจะทำก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูนิดนึง ก็จะเก็บความชาร์จก็ชาร์จตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อน อันนี้จะเป็นแบตเนาะ ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับเพื่อน ก็แบต power bank เราเหรอเพื่อน ไปทำpower bank ก็ได้นะครับตัวนี้ ผมก็เลยมาดัดแปลงแขนตัวนี้เอานะครับเพื่อนเพราะว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เย็นสบาย โอเคครับผม ขอบคุณครับสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ถามได้นะครับบ๊ายบาย แล้วก็ผมได้ใส่ไอ้ BMS ให้แบตตัวนี้ด้วยนะครับแท้จริงก็มันมีตัวนี้อยู่แล้วเนาะถ้าเต็มมันก็จะตัดตัวข้างในเนี่ยแล้วก็ถ้าต่ำเกินมันก็จะตัดอยู่แล้วนะครับเพื่อนผมก็ใส่อีกหนึ่งอันเพื่อความชัวร์ เพราะว่า BMS มันมีข้อดีนะครับถ้ามันช็อตกันงี้คือมันจะตัดระบบให้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนถ้าคุ้มบวกคุ้มลบช็อตกันเหมือนคลิปเดิมคลิปก่อนหน้านี้ผมทำนะครับดูนะครับเพื่อนตัวนี้จะหยุดเลยนะ ถ้าช็อตกันมันก็จะตัดการทำงาน BMS ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ไม่จ่ายไฟเลยนะครับ ตัดเลยโอเคครับผม